บอย ปกรณ์ถูกใจสิ่งนี้หลังเคยบอกเฟย์ให้ไปเที่ยวที่หนาวๆหลังจากที่ประกาศชอบออกสื่อแล้วยังหวงแฟนอีกด้วยนะคะเนี่ยสำหรับพระเอกซุปตาบอย ปกรณ์ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นออกอาการห่วงเฟย์ พรปวีณ์หลังเห็นภาพของฝ่ายหญิงใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซซึ่งบอยได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าให้ไปเที่ยวที่หนาวๆบ้าง และก็ดูเหมือนว่าตอนนี้จะถูกใจหนุ่มบอยไม่น้อยเมื่อสาวเฟย์ออกทริปไปเที่ยวกับพี่สาวฟางธนันทรใกล้ถึงสหรัฐอเมริกาซึ่งอากาศบ้านเขาหนาวเย็นทำให้ต้องใส่เสื้อผ้ามิดชิดจนหนุ่มบอยก็อดไม่ได้ที่จะโผล่เข้าแซวข้ามทวีปว่าสนับสนุนให้เที่ยวที่หนาวๆครับเป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ